บันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง ออกเดินทางในช่วงค่ำไปยังจังหวัดสระบุรี เพื่อที่จะไปยังจุดกางเต็นท์ใกล้กับน้ำตกโกรกอีดก ที่ผมได้ทำการลงทะเบียนไว้ โดยตั้งใจที่จะหาที่พักใกล้กับทางขึ้นน้ำตก เพื่อที่ในรุ่งเช้าจะได้ไปให้ทันในการเดินทางในรอบแรกของวันพรุ่งนี้ และในคืนนี้ก็คงต้องรีบหาที่พักเอาดาบหน้าอีกครั้ง กับคนที่ไม่ค่อยจะมีแผนชัดเจนในการเดินทางอย่างผม และคงจะต้องมองหาให้เร็วก่อนที่จะดึกลงไปมากกว่านี้ ได้ที่นอนอย่างเรียบง่ายในรูปแบบที่คุ้นเคยในบรรยากาศที่แสนสงบและเสียงฟ้าคำรามที่อยู่ไม่ห่างจากที่พักของผม ซึ่งในคืนนี้ก็คงต้องนอนพักเอาแรง ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะต้องเดินเท้าเข้าป่าไปอีกสี่กิโล เพื่อที่ไปยังน้ำตกโกรกอีดกที่ตั้งใจไว้ ฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนก็ทำให้บรรยากาศในรุ่งเช้าของที่แห่งนี้มีสายหมอกที่งดงามสลับกับทิวทัศน์ของหุบเขาในพื้นที่ที่อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ออกเดินทางในรุ่งเช้าเพื่อที่ไปยังจุดนัดหมายให้ทันในการลงทะเบียนไปกับคณะทีมงานของชุมชนในพื้นที่ที่จัดตั้งขึ้นในการดูแลนักท่องเที่ยวที่จะไปยังน้ำตกในวันนี้
ครับแล้วฝนตกเพิ่มนะครับ วันนี้น้ำตกสวยแน่นอนนะครับ
วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม เป็นคณะของชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นที่รวมตัวกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของพื้นที่ตำบลชะอมแห่งนี้ โดยกิจกรรมการนำนักท่องเที่ยวไปยังน้ำตกโกรกอีดก เป็นอีกหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งเป็นรายได้ให้กับท้องถิ่นและผู้คนในพื้นที่ และในวันนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่อุ่นใจจากการมีผู้ร่วมเดินทางมากมาย และยังมีผู้นำชุมชนคอยดูแลเป็นอย่างดี
เพราะกิโลเมตรสุดท้าย จะมีความสูงชันนะครับลาดชันนะครับ สูงชัน แล้วก็จะมีจุดเสี่ยงที่จุดนั้นเราจะมีเชือกยึดไว้ให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
เส้นทาง สี่ กิโลเมตร ที่จะต้องเดินเท้าเข้าไปยังน้ำตกโกรกอีดก กับความชุ่มชื้นและกลิ่นของป่าไม้ที่สัมผัสได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการเดินเท้าเข้ามา โดยในวันนี้ผมเลือกที่จะเดินปิดท้ายแถว เพื่อที่จะขอซึมซับกับบรรยากาศรอบด้าน และมองหาเห็ดถ้วยแชมเปญที่มีอยู่ในพื้นที่ในช่วงฤดูฝนแบบนี้เท่านั้น ในความเพลิดเพลินของเส้นทางที่ตัดผ่านสายน้ำไปมาตลอดการเดินเท้า ที่จะต้องคอยสังเกตเส้นทางที่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา เพราะในช่วงที่ผมเดินทางเข้ามาน้ำตกโกรกอีดก เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามายังพื้นที่แห่งนี้ได้ โดยเส้นทางจะเปิดให้เข้าในช่วงฤดูฝน และจะต้องให้ทีมของวิสาหกิจชุมชนเป็นผู้นำทางเท่านั้น นั่นก็เพื่อความปลอดภัยในเส้นทางและรักษาธรรมชาติให้ใสสะอาดออกจากความไม่รับผิดชอบของผู้คนบางกลุ่มบางคน เห็นทีจะต้องเร่งฝีเท้าขึ้นอีกหน่อยเพื่อไปให้ทันกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันในรอบเช้านี้ และแม้ร่างกายจะเริ่มเหนื่อยล้ามากขึ้นในเส้นทางที่เริ่มสูงชัน แต่บรรยากาศก็ช่วยทำให้ผมรู้สึกได้รับความสุขจากธรรมชาติที่มอบให้อยู่รอบตัวในเวลานี้ ความครุ่นคิดในเรื่องที่ค้างคาจากชีวิตประจำวันที่ถูกชะล้างจากสายน้ำที่ใสสะอาด หลอมรวมตัวเราเข้ามาอยู่ในภวังค์แห่งความสงบอย่างไม่รู้ตัว ที่พาเราเดินไปข้างหน้าเหมือนมีแรงผลักดันจากพลังของจุดหมายที่รอเราเข้าไปพบเจอในอีกไม่กี่อึดใจ ช่วงสุดท้ายของเส้นทางที่จะต้องระมัดระวังให้มากจากความลื่นของโขดหินที่อยู่ใกล้น้ำ และจะต้องปีนป่ายไปตามเส้นทาง จนมาถึงจุดหมายข้างหน้านี้ น้ำตกโกรกอีดกสวยงามอย่างฝัน จนผมไม่อาจห้ามร่างกาย ที่จะต้องขอเข้าไปสัมผัสของจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ และงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี ความรุนแรงแต่อ่อนโยนของสายน้ำที่กระทบร่างกายในตอนนี้ คือสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้เป็นรางวัลของนักเดินทางที่ควรค่าในการเก็บเอาไว้ของบันทึกการเดินทางในครั้งนี้ กินอาหารในช่วงเที่ยงเติมพลังให้ร่างกาย โดยที่ทุกๆคนจะไม่ทิ้งสิ่งของใดๆเอาไว้ที่น้ำตกแห่งนี้ เพื่อให้ธรรมชาติไม่ถูกแปะเปื้อนจากน้ำมือของเราเอง และฝนก็ตกลงมาในระหว่างที่ทุกๆคนกำลังเดินทางกลับ นั่นก็เป็นสัญญาณแห่งการร่ำลา โดยจะต้องระมัดระวังในระหว่างทางที่อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แต่ด้วยการดูแลของทีมงานวิสาหกิจชุมชน ก็ทำให้การเดินทางในครั้งนี้เสร็จสิ้นลงไปอย่างมืออาชีพและสมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็น ยังเหลือเวลาในช่วงบ่ายอีกหน่อย ผมจึงขอเดินทางหาที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรีอีกสักที่ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็น และที่ที่ผมเลือกมาเยี่ยมชมนั่นคือวัดพระพุทธฉายในตำบลหนองปลาไหล
อันนี้ขึ้นวัดได้ไหมครับ
เข้าในวัดจากทางขึ้น สะพานฝั่งนู้นก็จะในวัดเลย
อ๋อครับผม ก็คือเอารถขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
เหมือนขาเริ่มมีอาการปวดเกร็งจากการเดินขึ้นลงเขาเมื่อเช้า ทำให้การขึ้นบันไดง่ายๆในตอนนี้ก็สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายที่อ่อนแอ แต่เมื่อตั้งใจเอาไว้แล้วก็คงต้องค่อยๆไป โดยมีเจ้าถิ่นมากมายคอยเฝ้ามองอยู่ไม่ไกล มายังจุดยอดสุดของวัดพระพุทธฉาย จึงขอมาสักการะรอยพระพุทธบาทในที่แห่งนี้สักหน่อย ก่อนที่จะเดินชมทิวทัศน์และหยุดพักร่างกายในสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรี จบบันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง